ครับผม สวัสดีครับผม มาพบกับผมนะครับ กับช่องหนุ่มสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่นครับนะครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวหลองคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้ก็บ่มีแนวกินแนวแซ่บๆมาปันพี่ปันน้องเบิ่งนะครับ ก็สิมีสาระดีๆ ความรู้ดีๆมาฝากนะครับ บ่น้อยก็มากนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องมาบอกสูตรนะครับ บอกสูตรวิธีการเล่น YouTube ผ่าน Facebook นะครับผมเนาะ หรือว่าไอ้จั่งใดล่ะครับ ประมาณว่าเฮาสิกดไลค์กดติดตามนะครับ ทางผ่าน Facebook นะครับ กดบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นต้องให้ใส่ไอ้ลงชื่อนะครับ เข้าใช้นะครับเนาะ ลงชื่อเข้าใช้หรือว่าอีเมลนะครับเนาะ การละ บัดนี้เฮาบ่ต้องลงชื่อก็ได้ครับ มีวิธีง่ายๆพี่น้อง มีวิธีง่ายๆนะครับ บางท่านที่เพิ่นเคยฮู้หรือว่าเคยเข้าใช้แล้วเพิ่นอาจสิเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่สำหรับบางคนเพิ่นบ่เคยใช้เพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้เนาะ ก็บ่าวหลองก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับเนาะ นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งเลยนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปึ๊บ อันดับแรกเรากดเข้าไปหน้าเฟซก่อนนะครับผมเนาะ นี่ครับ หน้าเฟซมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งหน้าเฟซของที่ผมแชร์ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเฟซของน้องออนเนาะ นะครับ อันนี้สมมตินะครับ อันนี้ก็คือเป็นไอ้ช่อง YouTube ที่ผมแชร์ไว้ใน Facebook นะครับเนาะ นี่ครับ สมมติว่าเพิ่นสิเล่นเนาะ หมู่พวกเพิ่นก็ถามมาหลายคนอยู่นะครับ ว่าอยากคอมเมนต์หรือว่าอยากเข้าไปติดตามนะครับ แต่เพิ่นคอมเมนต์บ่ได้ ติดตามบ่ได้นะครับ ก็มื้อนี้ก็สิมีมาบอกวิธีนะครับ วิธีเข้าไปกดติดตามหรือว่ากดเข้าไปคอมเมนต์ได้นะครับผมเนาะ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ อันดับแรกกดเข้าไปเนาะครับ เน็ตก็อยากช้าจักหน่อยนึงนะครับ นี่ครับพี่น้อง สมมติว่าเฮากดเข้าไปแล้วมันสิประมาณนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วบัดนี้เฮาอยากกดไลค์เนาะ เมื่ออยากกดไลค์นะครับ อยากกดไลค์ปุ๊บเนี่ยครับ มันจะขึ้นหน้าต่างซี้นะครับ อันนี้คือเล่นผ่านทาง Facebook นะครับ เล่น YouTube ผ่านทาง Facebook เนาะ มันก็สิเป็นหน้าต่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็กดติดตาม ก็กดติดตามบ่ได้คือกันนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ แต่มื้อนี้เฮามีวิธีมาบอกนะครับ มาบอกพี่ๆทุกคนนะครับผมเนาะ นะครับ ก็ง่ายๆครับ บ่ยากครับ เดี๋ยวเฮาบอกไปเลยนะครับพี่น้อง ก็ก่อนสิบอกอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้หนุ่มสาวอินดี้นะครับเนาะ บ่าวหลองกับน้องออนนะครับ เพื่อเฮ็ดคลิปดีๆ หรือว่าคลิปบ่ดีก็ติชมมาได้นะครับ ก็บ่าวหลองเฮ็ดควบคู่ไปกับการเฮ็ดงานนะครับ อาจสิบ่มีเวลาว่างๆไปเฮ็ดคลิปปานใดนะครับ ช่วงนี้นะครับเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สมมติว่าผม เดี๋ยวออกใหม่ก่อนเนาะ ปึ๊บ อันนี้เฮาอยู่หน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook เนาะ สมมติว่าเพิ่นแชร์มาซี่ เฮากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเล่นใน YouTube เนาะ ปึ๊บ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันสิมีสามขีดเพิ่นบอกอยู่นะครับ นี่ สามขีดบอกอยู่เนาะข้างเทิงนี่ครับ เฮากดเข้าไปเลยครับ นี่ ปึ๊บ นะครับ เห็นบ่ครับ เฮากดเข้าไปเปิดใน YouTube มันง่ายๆครับ แต่บางคนเพิ่นสิบ่ฮู้อีหลีนะครับ นี่ครับ จุดข้างบนนะครับ จุดข้างบนนะครับ สามขีดนะครับ ขีดใหญ่ๆนี่เนาะ เฮากดเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เปิดเล่น หรือเปิดใหม่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือสิเข้ามาทางไอ้ YouTube นะครับ สิเข้ามาทาง YouTube โดยตรงนะครับ บัดนี้เฮาก็กดเนี่ย เฮากดเล่นกดไลค์ได้แล้วบัดนี้นะครับ อันนี้ก็คือน้องอ่อนเพิ่นกดติดตามมาแล้วเนาะ ก็สิเป็นหน้าต่างซี่ ปึ๊บ เนี่ย หรือเฮาก็สิคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกให้เบิ่งใหม่เนาะ นะครับ ปึ๊บ อันนี้หน้าเนาะ หน้าเฟซนะครับ อันนี้คือหน้าเฟซเนาะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ หน้าเฟซ ปึ๊บ กดเข้าไปนะครับ นะครับ เนี่ย ถ้าเล่นหน้าเฟซนะครับ อันนี้หน้าเล่นหน้าเฟซเนาะ ยกตัวอย่างเนาะ เฮาสิกดไลค์บ่ได้เลยนะครับ กดไลค์ปุ๊บ มันสิเป็นจังซี่เนาะครับ มันเพิ่นให้เข้าใส่ชื่อนะครับ หรือว่าลงชื่อเข้าใส่เนาะ นะครับ กดติดตามก็กดบ่ได้นะครับ นะครับ ปึ๊บ ก็มีวิธีนะครับ มีวิธีคือข้างเทิงข้างบนนะครับผมเนาะ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดคำว่าเปิดใน YouTube นะครับ เนี่ย นะครับ ง่ายๆครับผม แค่นี้ แค่นี้นะครับ แค่นี้เฮาก็สามารถไปเม้นไอ้คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามนะครับ ผ่านทาง Facebook ได้กันนะครับ ก็คือเล่นหน้าผ่านหน้า Facebook นะครับเนาะ เข้าไปทีละขั้นตอนง่ายๆนะครับ บ่ยากนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบพี่ๆเพียงส่ำนี้เด้อครับ ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจเด้อครับผมเนาะ